เก็บบรรยากาศทงไฮทงมามาฝากครับ เบิ่งผุนนะบุ้ย มาถ่ายรูปซื่อๆเลยนี่ เขากำลังงาม หลงข้าวรอเคี้ยวเก็บเกี่ยวกลางนา เรื่องงามทาบทา ทุ่งกว้างแห่งลำตะคลอง เดือนอ้ายฟ้าใสเมฆสูงลอยลง แดดทอแสงเรืองรองที่ อาบทุ่ง ไอ้ยลองมาจังไหนวะ ดูนะครับข้าวแต่ละต้นครับขนาดแรงๆนะครับท่านผู้ชม แหม ขนาดแรงๆก็ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลย ไม่ได้สิบวานปุ๋ยครับ วานปุ๋ยอย่างเมามันเลยครับ สิมาหยอดปุ๋ย เนี่ยดินอยู่นี่หายไปใส่หมดวะ น้ำในสากันหลายเติบอยู่พี่น้อง เมื่อวานซื้อนี่ให้มัน ขึ้นกันนะมีน้ำบ่นี่ เอาน้ำหายไปใส่หมด